ต้องจับตะหลิวทุกคน
ใช่ครับ
<laughs>
พูดอีกพูดอีกก็ถูกอีกครับ
<laughs>
ไม่มีการลบกันแล้วครับ
ลบลบกันที่บ้านพอ
ทำมาหากินอย่างเดียวครับ
อ่ะพี่ลบลบกันที่บ้านก็พอแล้ว
ใช่ครับแค่ลบกับลูกแค่ลบกับลูกกับเมียก็พอแล้วครับ
แล้วกับเมียก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
เหนื่อยแล้วครับ
นี่วางวางมีดมาจับตะหลิวหอมมากเลยนะคะ มีคิวคิวด้วยมีคิวด้วย
ไม่หอมอย่างเดียวนะอร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วยเห็นไหมพ่อค้าบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หอมอย่างเดียวแต่อร่อยด้วยแล้วเขาผัด
อ่า
ผัดกันใหม่ๆเลย
นี่นะร้านนี้เราเล็งอยู่นะ
ใช
เราอาจจะแวะมา
่
อีกรอบหนึ่ง
เบี้ยวผัดไทยนักรบ
แต่เราขอ
เดี๋ยวเราเดินก่อนใช่แล้วเดี๋ยวเราอาจจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่
พาเดินชมก่อน
มีรีวิวหลายหลายรีวิวเลยนะ
ดังดังร้านเนี้ยดังอยู่
มีรีวิวค่อนข้างเยอะนะหอมด้วย มีหอยทอดด้วยป่ะป๊า
ใหญ่จังเท่าไหร่เนี่ย
อืมถ้าใครไม่ใครไม่อยากกินผัดไทยก็กินหอยทอด
อ่า
ใช่